เลขไมล์กันก่อน เลขไมล์แค่ 50,000 กิโลพี่ๆค่ะ คันนี้
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับเตยเช่นเคย วันนี้มาเจอกับรถสวยๆ คันนี้ 4 ประตูนะจ๊ะอ่ะ เริ่มกันก่อน เตยอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ พี่ๆ เข้ามาหาเตยได้ติดต่อเตยได้นะคะ เบอร์ 0622619646 นะจ๊ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรหาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ วันนี้พี่ๆ ดูทะเบียนก็หล่อแล้ว ทะเบียนก็สวยแล้ว วันนี้เตยมาอยู่กับ NISSAN NAVARA นะคะ 2.5 EL ตัว Black Edition พี่ คันนี้เป็นรถปี 19 นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะจ๊ะ คันนี้ผ่อนสบายๆ เป็นรถ 4 ประตูผ่อน 8,000 หาที่ไหนไม่ได้แล้ว รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ เช็คได้ค่ะ ทะเบียนก็สวย โครงสร้างตัวรถก็สวย เดี๋ยวเตยจะพาไปดูไม่ว่าจะเป็นบอดี้ด้านนอกด้านในนะคะ รวมไปถึง ออปชั่นภายใน แล้วก็รวมไปถึงห้องเครื่องด้วยเนาะ คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ กระจังหน้าสวย ๆ ค่ะพี่ๆโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีโครเมียมที่เป็นโลโก้ของนิสสันเนาะนิสสันนาวาร่าสวย ๆ ค่ะ มาพร้อมไฟ ด้านหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะจ๊ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่สวย ๆ มาให้พี่ ๆ และ ลูกค้าหารถใช้งานอยู่ ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้นะคะ คันนี้บอกเลยคุ้มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปคุมโทนอีกจุดหนึ่งที่ลูกค้าให้ดูโครงสร้างของตัวรถเนอะโครงสร้างของตัวรถหรือว่าสติกเกอร์ลายจุดเด่นที่เป็นของนาวาร่าคันนี้ เป็นตัว Black Edition นะคะ ลูกค้าแค่ล้อแม็กก็คุ้มค่าแล้วค่ะพี่ๆ ซุ้มล้อแต่งเสริมสวยมาอย่างดีนะ มีคิ้วซุ้มล้อสวยๆมาให้ลูกค้า เดี๋ยวเตยพาไปดูแม็กกันดีกว่า แม็ก สวยๆนะจ๊ะคันนี้เดี๋ยวเตยดูให้ เป็นโทน Mono Black ทั้งหมดนะจ๊ะ แม็กขอบ 18 ด้วยนะคะ คันนี้รัดด้วยยางปี 18 นะ ยางปี 18 ยาง ก็สภาพยางก็ค่อนข้าง ไม่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเตยเปลี่ยนให้นะจ๊ะ คันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหน จับจองมาเดี๋ยวเตยเปลี่ยนยางให้ด้วยนะคะ ไปดูซุ้มด้านล่างบ้าง ซุ้มโช้คด้านล่างนะคะพี่ๆสวยๆยังเดิมๆ ลูกหมากปีกนกบนล่างยังใช้งานได้ปกตินะ ขึ้นชื่อว่านาวาร่านะคะ โครงสร้างเขาค่อนข้าง แน่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือว่าจะเป็นบอดี้ด้านนอกด้านในโครงสร้างเขาค่อนข้างสวยอยู่แล้วเนาะ ให้ดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างก็สวยนะ มีพร้อม นี่เลย มีเห็นว่ามีกระจกนะคะที่แบบ สวยๆอ่ะ สีดำตัดด้วยกับสีตัวรถที่เป็นสีขาว เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้าง ส่วนคอนโซลด้านในนะคะพี่ๆเดี๋ยวเตยพาไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตในจุดต่างๆ เดี๋ยวเตยจะให้ดูเนาะ ยังเดิมๆทั้งหมดเลยเนาะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเตยเข้ามาได้นะคะ เบอร์ 0622619646 คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำ มีจอทัชสกรีนมาให้พร้อมนะคะพี่ๆ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay นะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยๆ ข้างในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเงินที่เป็นค่อนข้างกับ สีตัวรถเนาะ คันนี้แจ้งก่อนว่าเป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะพี่ รถปี 18 ราคา ได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าบาท 489,000 บาทนะคะ คันได้ 4 ประตูไปด้วยคุ้มๆไปเลย ท่านไหนหารถใช้งานอยู่ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้นะคะ คันนี้เป็นตัว Black Edition นี่ให้ดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างสีสวยๆขาวๆเนียนๆเป็นของตัวรถ แม็กไลเนอร์นะคะ ใช้งานค่อนข้างน้อยนะ เป็นแม็กไลเนอร์แท้ใช้งานค่อนข้างน้อย NISSAN NAVARA คันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้นะ ไปดูด้านหลัง ด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ถอย กล้องมองหลังนะ พร้อมบันไดด้านหลังเหยียบขึ้นลงรถได้สบาย ดูยังไงก็คุ้มค่ะตัวดู NISSAN NAVARA ตัว EL คันนี้ 489,000 บาท ผ่อน 8,000 เท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างของตัวรถภายในกันเนอะ ท่านไหนหารถใช้งานอยู่ คันนี้ตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะคะ ขนาดใหญ่ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะคะพี่ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้เนอะ เราไปดูข้างในกัน ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ เอา เดี๋ยวเราจะมาดูระบบไฟกันเนอะ เป็น push start โอเค เมื่อกี้ไม่ได้เหยียบเบรกหน่อย โอเค คันนี้เลขไมล์คุ้มๆค่ะ 50,000 กิโลเท่านั้นเองพี่ๆ คุ้มนะ คันนี้เตยแจ้งเลยว่าคันนี้คุ้ม ขออภัยพี่ๆด้วยค่ะ เมื่อกี้เมมเต็มอ่ะมาต่อกันที่ด้านหน้าของแน่ในของตัวรถเนาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน เลขไมล์แค่ 50,000 กิโลพี่ๆค่ะ คันนี้ตัว Black Edition รถปี 19 ลูกค้าหาได้ที่นี่เลยเพชรยนต์รถเกรด A มือหนึ่งกระบะคันนี้ได้ 4 ประตูราคา 489,000 ผ่อนสบายเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทนะคะ ได้รถ 4 ประตูขับไปขับ ราคาหายไปเกือบครึ่งแน่ จอ touch screen พร้อมกล้องมองหลังระบบแอร์ออโต้มาให้พี่ๆแล้ว คอนโซลด้านกลางนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะ คันนี้เป็นสีดำคอนโซลด้านกลางเบาะเป็นเบาะผ้านะให้ดูเบาะก่อนเบาะผ้าเดี๋ยวเตยอ่านคันนี้ยังไม่ได้สปาเนาะเดี๋ยวเตยให้ทำการสปาให้นะคะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางนะคะ อันนี้พับเบาะเก็บไว้ได้นะพี่ๆ หารถใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลยคอนโซลด้านหน้าด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางขับครอบครัวใหญ่ไปได้แน่นอนนะคะพี่ๆท่านไหนหารถใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน ระบบต่างๆครบครันนะคะ ปุ่มสตาร์ทก็เป็นนี่มีปุ่มสตาร์ทเป็น keyless นะคะ เป็นกุญแจเนาะเป็น push start ด้วย ระบบกระจกของเรานี่เลย กระจกปรับไฟฟ้านะคะ นี่ปรับเข้าปรับออกนะคะ ชัดเจนแน่นอนอ่ะพี่ๆท่านไหนหารถใช้งานติดต่อเตยมาได้คันนี้ 489,000 บาทนะคะ ผ่อน 8,000 062-261-9646 จับจองกันมาได้นิสสันนาวาร่าจ้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างเนอะว่านิ่งแค่ไหนไปค่ะ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะ คันนี้นาวาร่า 2.5 EL Black Edition ค่ะ เป็นเครื่อง 4 สูบนะคะ 163 แรงม้า เครื่องจะนิ่งแค่ไหนเดี๋ยวเตยพาไปดูเนาะ อันดับแรกเตยขอพาฟังห้องเครื่องแล้วก็เสียงห้องเครื่องก่อนเราค่อยไปดูรอบๆ โครงสร้างของตัวรถเนาะ ไปค่ะ เครื่องคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 นะคะ 163 แรงม้า เสียงเครื่องค่อนข้างนิ่งนะคะสำหรับรถกระบะเนอะเตยบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าท่านไหนได้ไปโคตรโคตรคุ้มค่ะ เครื่องนิ่งมาก แทบไม่ได้ยินเสียงของตัวรถเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนหรือว่าระบบไหนเดี๋ยวเรามาดู ของตัวรถกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นหม้อลมเบรกนะคะ พร้อมระบบเบรกน้ำมันเบรกนะคะ ยังเป็นเดิมทั้งหมดกองโซล่าที่เป็นเอกลักษณ์ของนาวาร่านะคะ กองเขาจะเป็นประมาณกอง2ชั้นเนาะคันนี้เนาะ กอง ด้านในแล้วก็มีลูกกระดาษอยู่ด้านในมีตัวครอบ แล้วก็ของเขาค่อนข้าง sensitive นิดนึงเนาะเพราะว่านาวาร่าเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ของเขานะคะ ระบบค่อนข้าง แบบ full อะ option เต็มอะไม่ว่าจะระบบห้องเครื่องนะคะ เสียงเครื่องค่อนข้างนิ่งนะจ๊ะสำหรับรถกระบะก็จะเสียงประมาณนี้นะ กองโซล่าหรือว่าแม้กระทั่งตัวแทนท่อยาง ตัวท่อนหน้าเทอร์โบทั้งหมดฝั่งนู้น อันนี้เป็นท่อนอากาศกรองอากาศท่อนเข้ากรองนะคะ โครงสร้างอื่นๆ ท่อเป็นท่อเดิม cat ยังเดิมนะคะพี่ๆรวมไปถึงแบตเตอรี่ที่มากับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวเตยเช็คให้นะคันนี้เป็นแบตปี 65แต่ถ้าคันไหน เข้ามาเดี๋ยวเตยเช็ครายละเอียดให้เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ด้วยนะจ๊ะท่อแอร์อื่นๆต่างๆยังใช้งานปกตินะคะ นี่แอร์ยังเย็นฉ่ำแต่ตอนนี้เตยปิดระบบแอร์อยู่นะ เพราะว่าให้ฟังเสียงห้องเครื่อง ถ้าเกิดเราเปิดระบบแอร์ห้องเครื่องมันจะเสียงดังมากกว่านี้ แต่มันไม่ได้ใช่ว่ามีปัญหานะ เพราะว่ามันจะเป็นหน้าคลัตช์คอมแอร์มันจะดัง ระบบแอร์มันจะดังเนาะแต่ว่าอันนี้ให้ฟังห้องเครื่องชัดๆนะคะ เครื่องนิ่งมากสวยมากค่ะ นี่สวยมากเลย ท่ออินเตอร์ต่างๆนะคะ นี่ด้านในอินเตอร์หม้อน้ำทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ คานด้านหน้าคานด้านล่างยังอยู่เดิมปกติอ่ะเราเริ่มต้นที่ฝากระโปรงกันดีกว่าแล้วไปโครงสร้างของตัวรถนะคะรอบข้างฝากระโปรงน็อตทุกจุดยังเป็นน็อตเดิมนะความคมชัดของน็อตยังเป็นเดิมๆไม่มีรอย แกะรอยแงะหรือว่าพ่นสีมามอกของนาวาร่า NISSAN NAVARA เนี่ยนิสสันมอเตอร์โอเคยังติดอยู่เลย แผ่นฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆควบคุมของเครื่องยนต์ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีนะคะช่องระบายอากาศทุกอย่างยังเหมือนเดิมทั้งหมดนะคะโครงสร้างของตัวรถหรือว่าจะเป็น body ด้านข้างนะคะนี่แก้มด้านข้างแก้มซ้ายไอ้แก้มขวา เธอก็ไปซ้ายและซ้ายมือเตยเป็นแก้มขวาของตัวรถนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยเป็นคานด้านขวา ยังเดิมๆทั้งหมดนะพี่ๆแผงหม้อน้ำของเขาค่อนข้างสำคัญของนาวาร่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่เขาคุมมานะคะคุมมาค่อนข้างหนาแน่นนะนี่กิ๊บล็อกต่างๆนะจ๊ะยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมทั้งหมดเลยโครงสร้างของหม้อน้ำนะคะเขาก็จะมีแผงพลาสติกหรือว่าโครงสร้างของตัวรถที่เป็นเนี่ยพลาสติกอย่าง แน่นอะติดมาให้เพื่อระบายความร้อนได้ดีเนาะ นี่หม้อน้ำท่ออินเตอร์ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์ต่างๆไฟต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมโครงสร้างของตัวรถหม้อน้ำ น้ำยา coolant หม้อพักน้ำเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเตยเช็คให้เนาะอ๋อยัง ชัดอยู่ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าพร้อมเดี๋ยวเตยฟูของเหลวทั้งระบบให้ เม็ดอาร์คเดิมคานหน้าคานหลังยังเป็นเดิมทั้งหมดนะจ๊ะ คันนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านลูกค้าท่านไหนหารถใช้งานอยู่ NISSAN NAVARA 2.5 EL ตัว Black Edition คันนี้นะคะเครื่อง4สูบ163แรงม้าตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนใช้งานได้สะดวกสบายนะคะท่านไหนหารถใช้งานอยู่คันนี้แน่ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเตยได้เลยรีบจับรีบจองกันเข้ามานะ4ประตูผ่อน 8,000 หาไม่ได้แล้วนะลูกค้าราคา 489,000 บาทสนใจติดต่อเบอร์ 0622619646 นะจ๊ะ วันนี้เตยก็ต้อง ลาลูกค้าไปก่อนแหละเดี๋ยวมาใหม่ในคลิปหน้านิสสันนาวาร่าคันนี้มีคันเดียวนะแล้วมีอีกคันหนึ่งคันนี้พี่เขากำลังทำความสะอาดอยู่เนาะคันนี้เดี๋ยวเตยมารีวิวให้คันนี้ก็ทะเบียนสวยเหมือนกันนะคะ308รอติดตามเตยได้เลยนะเดี๋ยวเตยพามารีวิวตัวนี้ราคาไม่เท่าไหร่บอกเลยว่าราคาไม่เท่าไหร่นะคะสำหรับเลขไมล์น้อยๆเดี๋ยวเตยพามาดูแต่วันนี้เตยอยู่กับคันนี้นะคะเลขไมล์แค่ 50,000 เองนะพี่ๆคันนี้เลขไมล์ล่ำ50,000 NISSAN NAVARA 2.5 EL ตัว Black Edition ราคา 489,000 บาทผ่อน 8,000 เอาไปเลยค่ะ วันนี้เตยขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วเจอมากันใหม่ในคลิปหน้ากับรุ่นไหนเตยพามาชม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ